มื้อนี้สิเฮ็ด อั่น ก๋วยเตี๋ยวค่ะ พอดีพ่อปู่แม่ย่าสิมา ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วจ้า มื้อนี้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวใหม่พร้อมเด้อค่ะพี่น้อง น้ำร้อนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ลำดับต่อไปเราสิใส่เนื้อลงไป
อ่ะหวัดดีพ่อรุ่นแม่ตู้โอ้โอ้ฮ้อนบ่พ่อรุ่น
ผู้ใดอยากได้เส้นอิหยังก็ลวกเอาเลยค่ะบัดตานี้ เสิร์ฟแล้วจ้า ปาดลูกชิ้น
ซอยจุสู่พญายคูณแม่ยายคูณกิน
เอาเส้นเพนเหรอ
อืมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย บักพริกเผ็ดได้อพ่อรุ่นเบาๆได้อพ่อ
หือ ว้ายของแท้ตัวนี้
เผ็ดมากค่ะ
เป็นบ่บ่ไปเล่นน้ำสงกรานต์ไสบ่ดอม
ผู้เฒ่าผู้อีกก็หลาย
อายุมั่นขวัญยืนทุกผู้ทุกคน
อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ
อยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขความเจริญลูกครับสมความมุ่งมา่ปรารถนา
พี่สะใภ้ค่อยก็ได้ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีมื้อสงกรานต์อาจสิมาช้านิดนึงแต่ก็ยังสงกรานต์อยู่เด้อค่ะพี่น้อง เช้านี้ก็เอาพระมาสรงเพราะว่าก่อนหน้านั้นทรายแบบติดธุระเนาะค่ะเพิ่งได้กลับมาเรือนก็เดี๋ยวสรงน้ำพระแล้วก็มื้อนี้สิเฮ็ด อั่น ก๋วยเตี๋ยวค่ะ พอดีพ่อปู่แม่ย่าสิมา สงกรานต์พ่อปู่แม่ย่าสิมายามลูกไผ่เด้อจ้าบ่แม่นลูกไผ่ไปยาม บัดทีนี้ก็เลยสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่กินแล้วก็สู่พี่สู่น้องกินจ้าพี่น้อง เออ สงกรานต์ก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความชุ่มเย็น มีสมาธิ มีสติในการใช้ชีวิตเด้อค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วจ้า มื้อนี้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวใหม่พร้อมเด้อค่ะพี่น้อง เจิมเจิมค่ะ สิแซ่บคือจั่งใช้หม้อโลธรรมดาบ่ แม่ค้าก็เหี่ยญ้อยเหี่ยหยัง เดี๋ยวเราจะทำการเตรียมเครื่องสำหรับเฮ็ดน้ำซุปก่อนจ้ะ สูตรจำบ่ได้ดอกค่ะมื้อนั้น มี อั่น <laughs> มื้อนี้ก็สิใช้กระเทียม พริกไทย แล้วก็รากผักชีค่ะ มื้อนี้ได้รากผักชีมาจริงจริงแล้วค่ะ ไปซื้อมาแต่ตลาด ตำจักหน่อยจ้า แล้วก็ไปต้มน้ำซุปจะได้หอมหอม นี่ไปร้อยผ้า ผ้าขาวอีแม่ห่อติบข้าวมาแต่เด็ก ใส่ลงไปในห่อผ้าจ้ะ อัน น้ำซุปมันจะได้แบบว่าบ่ขุ่นบ่ บ่มีขี้เหนียงเหงื่อจ้ะ แล้วก็อันนี้พี่น้องก็มีคนบอกทรายอยู่เดะค่ะว่าอันนี้มันชื่อนี้ชื่อนี้แต่ว่าทรายขออภัยหลายหลายทรายจำบ่ได้จ้ะ มีหยังนะใบกะวาน ป๋วยกั๊ก อิหยังสักอย่างดอกค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นข่า เอาใส่ลงไป เครื่องอั่นก๋วยเตี๋ยวที่เพิ่นซื้ออั่น โอ้ เพิ่นขายตามตลาดล่ะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักแบบรสชาติแบบใดก็เอามาเลยจ้ะ มัดค่ะบัดนี้
เออสิไปเฮ็ดทำความสะอาดตะปูหรือว่าเขาหยัง
เทน้ำเลยบ่ครับไส
ค่ะ มา
สวัสดีครับ ผมตั้มลูกเขยพ่อน้อยซอยเดิมครับมื้อนี้พ่อกับแม่สิมายามครับผมแล้วก็สิรดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่ครับก็เลยว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้อนครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับ
น้ำมาใส่จ้ะ ใส่สองฝั่งเลยเลยจ้ะ
ฮะ ใส่สองฝั่งเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ ระหว่างเรารอหม้อเนาะค่ะ ทรายเป็นบุคคลที่แบบ ถ้าสิใส่เนื้อสัตว์ต้องรอน้ำเดือดก่อนนะจ้ะ ทรายจั่งสิใส่ด้วยความสบายใจ ทรายก็สิมาค้างหม้อไว้เรียบร้อยแล้วทรายก็สิมา สับเนื้อค่ะ ตัวนี้ทรายสั่งมาเป็นเนื้อริ้วเนาะค่ะ เพราะว่าอั่นเอ็นแก้วนั้นบ่ทันค่ะ ช่วงนี้มันเทศกาลคนสั่งเนื้อหลาย แล้วก็ตัวนี้เป็นเอ็นที่แบบว่าสะสมไว้แล้วค่ะ แต่ว่าพ่อกับแม่ผิดคิวจั่งใดบุเลาไปต้มไว้ให้ นี่จ้ะ เราก็สิใส่ลงไปตามทีหลังเนาะ อันนี้เราต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราจะมาทำการสับกันเลยจ้ะ สับมาโลโปกเปกอะค่ะพี่น้อง บ่ต้องซอยงามดอก
จำซ้ำให้บ่ครับ
บ่เป็นหยังซอยเฮ็ดเองก็ได้
แม่นบ่
ช่วยเหลือตัวเองให้ได้
โอ้งามอยู่เดะขนาดว่าเป็นซีนอยู่
ถ้าเนื้อริ้วบ้านทรายมันโลละ สองร้อยห้าสิบจ้ะ
เอาอีหลีบ่ครับ
ค่ะเอาตัวนี้ล่ะค่ะไปเฮ็ดเนื้อเปื่อยมันมันจั่งแซ่บ
เกือบ
ในความรู้สึกทรายนะ แต่คันผู้ใดมักแบบ เนื้อล้วนล้วนก็สามารถใส่ได้จ้ะ เอาก้อนเนื้อขามันลงไปเลยก็ได้
โอ้
ทรายจะเอาพวกเครื่องหอมต่างต่างลงเลยเด้อจ้ะ คือสิบ่หรูดอกเนาะ
บ่รู้ดอกครับ
อันนี้เป็นหอมใหญ่เด้อค่ะ ทุบ เพื่อเพิ่มความหวาน ให้กับชีวิต
เออ
อันนี้หัวไชเท้าค่ะ
ชีวิตขาดหวานบ่ได้นี่ ก็ว่าแม่นเติมให้หวานอยู่นะ
เบาหวานจ้ะ หัวไชเท้าใส่ลงไปเลยจ้า
<laughs>
เพราะว่าแม่ย่าเรามัก
มื้อนี้แม่ตู้กับพ่อรุ่นก็สิมาครับเพิ่นกำลังไป หนองกรุงศรีครับผม
บ่
แม่นครับ ไปหาแอดมินทัศน์
อืม
ไปหาน้องน้องทัศน์
อันนี้เด้อค่ะ มีเป็นผงปรุงรสฟ้าไทย มีคนแนะนำทรายมา แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
ฮ้วยมันสูตรเดิมใส่บ่นี่ครับ
ก็เปลี่ยนแค่รสดีธรรมดาเป็นอันนี้ซื่อซื่อจ้ะ
อ๋อ
ส่วนตัวนี้เป็นเห็ดหอมแห้งเนาะค่ะที่อันก็มีพี่น้องแนะนำทรายว่าอย่าเอาน้ำที่แช่แล้วใส่ลงไปเผื่อมันมีสารอิหยังอันนี้คือทรายล้างแช่ไว้แล้วรอบหนึ่งแล้วทรายก็มาแช่น้ำอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะทรายก็เลยสิลงไปหมดเลยมันจะได้หอมๆโอ้หล่นบัดนี้ล่ะพี่น้องหล่นบ่อยตำวะ
<laughs> ก็สิหล่นอยู่ในทราย
ซี้นก็บ่ทันได้ใส่อยู่
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
บ่เป็นหยังค่ะ
ตุนไว้ก่อนนะครับเนาะ
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวจั่งค่อยปรุงค่ะน้ำร้อนแล้วเด้อค่ะพี่น้องลำดับต่อไปเราสิใส่เนื้อลงไปที่จริงก็ใส่ตั้งแต่ตอนเริ่มตั้งหม้อเลยก็ได้จ้ะ
ใส่ก็อยู่ว่าคือเก่า <laughs> ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนเนาะเพื่อความสบายใจ
<laughs> แต่ทรายเป็นบุคคลที่ ปรุงเด้อค่ะบัดนี้เดี๋ยวล้างมือก่อนเกลือแล้วจ้ะทุกคน
ใส่น้ำมันสิบ่ล้นบ่น้อ
เดี๋ยวมันก็บกค่ะ
อันนี้เทียนออกไปแล้วเด้อครับอันไอ้ถ้วยหนึ่งครับผมนี่ครับน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวโอ้
อันนี้มันจะบ่หวานโดดเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดเฮ็ดกับข้าวแนะนำ
ต้องก็ยอมรับฝีมือทรายอยู่เดะครับบ่ว่าแต่สิปริมาณอาหารแนวกินน้อยน้อยหลายนี่
เดาค่ะ <laughs> มื้อนี้ทรายบ่ลืมเด้อจ้ะน้ำกระเทียมดองใส่ไปสองกลุ่ม
สามารถปรุงได้แบบ ฮ้วยแต่มื้อนั้นบ่ใส่ก็แซ่บเดะทราย
<laughs> มื้อนี้ปรากฏว่าบ่แซ่บซะแล้วเนาะ
แซ่บแบบ แซ่บแบบ ป๊าด
<laughs> พี่นิดลุ้นเด้อเรา
มื้อนี้
เดี๋ยวปรุงอย่างละอันนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
เทิงยายก็มาเทิงพ่อลุนแม่ตู้ก็มา
ตายกดดันกดดัน
เทิงพี่น้องทางปทุมรัฐก็มาครับผม
กดดันมากอะ
อันนี้ซีอิ๊วขาวอันนี้ตามด้วยซอสหอยครับนี่ไหม
ผู้ใดก็บ่ต้องเอาสูตรใส่ก็ได้เด้อจ้ามันเป็นสูตรมั่ว
<laughs> มันเป็นฝีมือครับทรายมันเป็นฝีมือใส่การกาการตวงเอา
ง่ายง่ายก็คือเราอยากกินแบบใดก็เฮ็ดไปเลยจ้ามันสูตรขายก็คือสูตรขายอะค่ะเพิ่นก็ต้องเฮ็ดสูตรตายตัวของร้านเพิ่นเนาะเราน่ะบ่บ่ได้เป็นคนขายเราอยากกินแบบใดเราก็เฮ็ดไปโลดจ้ะ
มันครับอืมเห็ดหอมหลากๆเลย
เดี๋ยวรอให้น้ำบกจักหน่อยก่อนค่ะ
ปรุงแล้วหมดแล้วบ่ครับทรายบ่ลืมใส่หยังเด้เด้เนาะครับเนาะ
เอ้ยนิดนึงนิดนึง
อ่าอิหยังครับ
ซีอิ๊วดำหวานเพิ่มสีสักหน่อย
หลายเด้อครับทรายพอแล้วเออ
เนี่ยบ่ใส่จะดีกว่า
<laughs>
นะจ๊ะว่าหากันเปื้อนเตรียมเส้นจ้าพี่น้องนี่มีเส้นเล็กนะคะมีหมี่ขาววุ้นเส้นว่าซั่นได้ออกมาแล้วก็มีหมี่เหลืองพร้อมค่ะ
ชายสี่หมีเขียวครับผม
ผู้ใดอยากได้เส้นอิหยังก็ลวกเอาเลยค่ะบัดตานี้
ไปอินก็เที่ยวถามมื้อใดมื้อใด
นี่ครับพี่น้องทาง
ยิ้มตัว
นี่ค่ะ
ปทุมรัฐมายามครับ
พี่น้องปทุมรัฐมาแล้วค่ะ
เออ
เป็นพี่น้องทางฟังแม่ปางค่ะเพิ่นได้ผักไทยมาฝากให้ตามมาเบิ่ง
ไอ้ สวัสดีครับพี่น้อง
อืม
อืม
พ่อน้อยกำลังเอ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินครับนี่พี่น้องอันทาง
จ้ะ
เออผักไส้งามงาม
ยายปาง พี่น้องบ้านดอนดูบ้านดอนดอนดูด้วยเนาะ
ตามมาเบิ่งผักไทยใกล้ๆ
สวยงามมาก
พ่อใหญ่คุณ โอ้ดีใจหลายเด้อพ่อใหญ่มาเยี่ยมมายาม
บ้านนี้บักย่องสิเห็นแล้วเนาะ
เออทหารยงกับเบิ้งเด้อนี่พอเอาผักไส้มาหอดผักไฟมาหอดพี่แล้ว
ขอบคุณค่
เออ
เออ
ป
ะ
ได้มาให้ได้ปลาได้
ลูกเองบ่พ่อใหญ่คุณเนี่ย
ตอนในมันหวานใส่ไหหน้าเลย
ข้าวโพด
ห่วย
เดี๋ยวใส่สื่อเมื่อวานปีนี้ละ
สิได้ศึกษาเรื่องนี้อีกแล้วท่านว่า
เพิ่นเพิ่นอัน
อันนี้ตุนมาประมาณสองชั่วโมงจ้าพี่น้อง
โอ้ยหอมเนี่ยครับไส้
อันพี่น้องใส่อันนั้นเด้อค่ะถ้าลืมใส่ใบเตยใส่ยางขึ้นอยู่เป็นชั่วโมงใส่คิดพอแล้วบัดนี้จังซี่ละค่ะใส่ก็เป็นจังซี่ละ
โอ้น่ากินมากๆเลยครับ
นี่ค่ะพี่น้องอย่าลืมใส่ใบเตยเด้อจ้าพอใส่ลงไปแล้วแบบอ๋อทุกอย่างมันดีขึ้นอีหลี
หอมบ่ครับไส้
หอมค่ะเดี๋ยวให้ตำซิมเบิ่งดีค่ะค่ะอีหลี
ฟืบอืม
จังไดบ่เอิ้นกูสิ
ระหว่างนี้
เที่ยวนะ
ว่าอยู่
กินซอยจูถ่าครับพี่น้องครับผม
ลงมา
มาเด้อครับพี่น้องกินแล้วได้บาทนี้
จุก็จะ
เอาพอเย็นหน่อยเอามา
ซอยจุสู่พ่อใหญ่คูณแม่ใหญ่ตุ้นกินเพิ่นมาถึงลูกสาวลูกเขยเพิ่นมื้อนี้
มาให้อัน น่ะควรกินนะโลกได้
อีเมียวะไปแก้วเนาะ
มามา
ไปทาน
มากินข้าว
เอิ้นเอิ้นเอิ้นแน่น่ะเอิ้นลูกกินข้าวแน่น่ะ
เอิ้นเนี่ยคือเอิ้นพี่นะ
ยองไงยองมากินข้าวเด้อกับซอยจุ
มาเฮียนผู้ใดมาเฮียนปะปางเหรอเด้นี่
อืมมายันปะปางเหรอเดี๋ยวนี้
มาเฮียเฒ่าเพียนั่งจกก้อยอยู่เพีย
เด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเฮียคุณบ่มีแนวเว้า
ว้า จักหน่อยก่อนครับ
เบ้าแน่แม่
มันมากิน
บ่ดอกบ่ดอกข้ากินอยู่
จ้า เออกินกินกิน
ก็เงยเบิ่งกล้องน้ำเขาแน่มาลูกกะว่าแน่แม่เอิ้นแน่แม่
แอดมินตำเตรียมเฮ็ดเนื้อแล้วเด้อจ้าพี่น้องตรงนี้เนื้อโป๊หนาค่ะกินทั้งเนื้อเปื่อยทั้งเนื้อสดจ้ามื้อนี้นี่เป็นขาลายนะคะสั่งมาจากพี่ต่ายสามัญชนเน้นๆเดี๋ยวไส้จะเอาไปมาร์กแล้วก็อันนี้ไว้ให้มันหอมๆพลอยๆจ้ะ
หนาโพดบ่นี่ครับ
มันมันอันไส้บานอาจจะปาดเครื่องบ่
ปาดเครื่องแล้วก็นั่นอีกรอบนึงเนาะ
แม่นค่ะมันแผ่นใหญ่โพด
โอเคครับ
อ่ะซอยไปค่ะ
อืมลูกหลานก็ให้อยู่ดีมีแฮง
ร้านเคยเออเอาน้ำเย็นใส่
ร้อนเนี่ยวัน นะนี่ปัญญาคุณไปหัวเล่าไปหัวเรา
มักเนื้อไปเถอะลวกใส่อันนี้ก่อนจ้ะใส่ก๋วยเตี๋ยวซีอิ๊วขาวซอสหอยสูตรมั่ว <laughs> บ่ต้องคิดหยังหลายใส่ผงหมักเนื้อจักหน่อยหนึ่งค่ะเพื่อความพลอย ถึงมา
ซ้ำนี่บ่ครับจ้า
ซ้ำนี่ละค่ะบ่ต้องใส่หยังหลายดอก เพราะมันนัว
ผงชูรสเกลือนี่บ่ต้องใส่แล้วเนาะ
บ่ใส่ดอก
ผงหมักเนื้อนี่มันสิเฮ็ดให้เราแบบ บ่ได้หยำยากแม่นบ่ครับ
<laughs> เนื้อมันจะพลอยขึ้นนะคะ
อืม ค่อยขึ้นคักบ่ครับจ้าหรือว่าแบบว่ายังมีความเหนียวอยู่ครับ
ซ้ำกินเนื้อย่างหลายตำ
อืมแบบว่าซี้นหยาบๆนี่กินได้เลยบ่ติครับ
หรือเปล่า
<laughs>
ลูกค้ามาถาซื้อก๋วยเตี๋ยว
ข้าก๋วยเตี๋ยวครับ
เดี๋ยวท่านได้เจียวกระเทียมแป๊บนึง
เส้นเยอะแยะเลยมันโอ้เลือกได้ตามสบาย
อืม สิให้เฮ็ดเองบุฟเฟ่ต์ระวังเด้อ
เอาไว้สิ
พี่น้องเฮ็ดได้ซะเสียวลงได้จ้ะ ลูกชิ้นเนื้อเด้อนี่จ้ะ
ไม่ไปทำความสะอาดไปปูทำความสะอาดหนองอย่างเดียว
ตำระวังเด้อ อืม
ฮ้อนเนาะลงหนองอย่างเดียว
เพราะว่าเนื้อมันเปื่อยแล้วค่ะพี่น้องเราก็ใส่ลูกชิ้นตามลงไป
เจียวกระเทียมก่อนนะครับผม
แม่ค่ะหน้ายื้อแล้วเด้อค่ะ
<laughs> เฮ็ดตั้งแต่เช้าครับ
พองตากเนื้อพองอ้อสมโปสมโปรย
เอาครับผมเดี๋ยวเจียวกระเทียมนี่เฮาก็ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ
ใส่ตอนน้ำมันบ่ยังร้อนจ้ะ
มันจังมันจังสุกหอมงามเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ เรากระปุกเกลือมาให้ก่อน หยอดเกลือจักหน่อยจ้ะพี่น้องมันจังบ่จับกันเป็นก้อน
ได้เรียบร้อยเลยครับ เฮาเฮาต้องเฮ็ดเฮ็ดเพื่อให้มันแบบ
เดี๋ยวมันจะมาเหลืองในถ้วยอีกทีนึงค่ะเพราะว่าน้ำมันมัน
สุก แม่นครับผม โอ้ยหอมคักขนาดเลยครับเจียวกระเทียมนี่
ใต้เมียบ้านใจ
สิเจ้าใกล้ขึ้นบัตรขึ้นรถบ่
บ้านนี้ก็จิพ่อกันมือเห็นกันบุญยี่
นี่นะบอกคนนี้อยู่ในกล่องนะกลับบ้านแล้วเด้อ
เออ
บายบายนั่นน่ะนะ
จะกลับบ้านเอาเด้อเอ้ยตามเอ้ย
เมื่อบ้านดอกบันนี้ไป
แม่จะกลับบ้านได้ลูก
ครับสมาค่าขึ้นให้มันลำลำรวยรวยได้ล่ะเด้อ
ไปไปรอบ้านเฮาคนนี้บ่นี่
ไป พี่น้องล่ะกลับบ้าน
อ่าให้ไม่ไง
กลับบ้านแล้ว
แล้วครับพี่น้อง
ให้แล้วนั่งหนา
ใช่ก็ไปหาจักเทียแหน่หาพ่อใหญ่กะไร
เดี๋ยว เจ้านั่งหนาก็ได้พ่อใหญ่คุณนั่งนั่นก้อนก็ได้
พาทำไปก็ได้ไป
อันคลิป
โอ้
ว่าปีแล้วก็เลยไปเลยบ่ไกลดอก
คลิปอันสิปิดคลิปตอนนี้เลยบ่ลูก
เอาพิเศษด้วยเนี่ย
เป็นหยังจ้า
เอาเส้นมีจ้า
พิเศษพิเศษ
พิเศษให้ธรรมดาจ้า
มีต้องพิเศษได้ถือว่าอิ่ม
เอาพิเศษ
อืมนี่ขาวนี่บ่
มีขาวจ้ะ
ได้จ้า
โอ้
<laughs> นี่แม่ค่ะอารมณ์ดีเว้าม่วน มื้อใดอารมณ์บ่ดีล่ะเอ๋ย
อารมณ์ดีซุมื้อล่ะ
เออหัวซุมื้อ
อันพี่นิดเอาพิเศษเส้นหรือว่าเอาพี่พิเศษเครื่องครับ
พิเศษทุกอย่าง
เออพิเศษทุกอย่าง
อ๋อ
โอ้ นี่จ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าปาดลูกเส้น <laughs> สินคือคักคือแน่แท้ เทียนนะพี่นะเพียง เดี๋ยวเด้อ อ่ะกรอกไป
เห็นจังซี่นี่ฮ้อนบ่ครับเลยครับพี่น้อง
ฮ้อนอยู่ค่ะ
ครับ
อ้าวลูกชิ้นฟงของยายนิดแต่ใจเฮาอย่าให้มันฮ้อน มีเนื้อด้วยนะจ๊ะสามสิบกีบซ้ายอยู่ใส่ เดี๋ยว
จานแรกถ้วยแรกของมื้อนี้ครับพี่น้อง
พี่น้องสดจาก
ถ้วยถ้วยแรกแหกหมานของกฐินน้อยครับผมประเดิมด้วยพินิจครับ
หาเนื้อเปื่อยให้เราก่อน มีแต่ลูกชิ้นเดี๋ยวไอ้ต่ำใส่ขอเวลาทอนลูกชิ้นก่อน
ฟืบอืม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
เอาพี่เนียดมาเอาแม่
เนื้อสดขาไล่ครับพี่น้องครับผม
พี่เนียดจะไปล้างถ้วยเด้อ อืม
โอ้ยใส่
กระเทียมเจียวแบบจุกๆ
เป็นตาแซ่บ แซ่บแซ่บ
ส้นแซ่บค่ะอ๋อมาค่ะลืมใส่พริกไทยให้ค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ถ้วยแรกผ่านไปครับผม
เอาเส้นเพลอ
เอาเส้นเล็ก
เอาพิเศษหรือธรรมดา
นี่ครับ
เอาเอาธรรมดาไม่ต้องเอาลายก็ได้
นี่ครับหมอควายมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำครับผม
สีผมคือคักใช่ละ
แน่นอนไปเรียนอาจารย์ยังเราได้จำได้ อาจารย์ยังไม่โทรฉันไม่เคยเห็นเธอเลยนะ
อันปอบบางสีเลี้ยงเกษตรมันได้ค่ะ
อยู่ปีใดแล้วน้องพลอย
พ่อจะขึ้นปีสามแล้วจ้ะ
อ๋อไกลแล้วไกลแล้วเคิงทางเรียบร้อยแล้วครับผม
สู้สู้ชีวิตมากกับการเรียน
อันนี้ถ้วยของน้องพลอยครับผม
นี่แม็กเอาเศษหยังนี่แม็ก
ปึ๊บ
คลิปนี้
เห็ดหอมกับมี่ครับ
แล้วห่อนอยู่ ค่อยกับปรุงเลยเด้อ
ขาดทุนยับเยินอ่ะ
ครับผม
นี่เด้อเครื่องผงพลอยแมวหยังเกาะ
เส้นเล็ก
แนวฟังเสียงเรียกครับผม นี่ หนุ่มหลบรอบ่ไปเล่นน้ำสงกรานต์ไซบ่จอม
บ่ทันได้มีหม้องไปตำ
อ่าโอเคโอเคครับ
เป็นไรจัง
ไม่ง่ายนี่มาย่ำได้ยากบ่ค่ะ
เอานำโอ้เฮาเท้าลูกชิ้นออกบอกว่าหันใจ
เป็นออเดอร์บ่คือหมู่คือพวก
อืม ลูกค้าคนนี้เรื่องมากว่ะ
ไปแกะเลยเด้
เออแก
อืมนี่ถ้วยของแม่ฟางครับผม ลูกสาวเห็นให้พิเศษเลยครับนี
สี่สิบ่ห้าบาทบ่ตายคัน
แม่น้ำหน่อยให้น้ำหลายก็
เออเยาหลายหลายแม่บ่มักน้ำ
นี่ป่ะ อ๋อใส่อันนี้นะ
กระเทียมเจียวครับใช่
โอ้พอหน่อยแล้ว พอพอค่ะเดี๋ยวสิปรุงเอาเอง
นี่เด้อถั่วปน
เออ
เรียบร้อยแล้วครับผม
อันใดตัวปน
อ๋อพี่ป่นเอ้ยเอ้ยอีหยังนี่พริกไทย
โอ้เดี๋ยวทิศแทง
เอาไปกับพัดลมละ
นี่ครับอันนี้เป็นถ้วยของตากองจอมครับผมของ
ผู้บ่าว
ของน้องจอมครับ
ให้เนื้อหลายๆผู้บ่าวนะ
โอ้ มักเด้อบ่จอม
เห็ดหอมกับมี่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อหวนๆเลยครับอืม อุ้ย อาไส้โยกให้
เดี๋ยวอย่าใส่พริกไทยเห็นปะ
ครับ
อ่า
ผมครับ
เห็นเลยนะผม ลูกชิ้นใส่เพิ่มได้
นี่ครับ ตอนนี้น้องจอมพินิจการกำลังซอยก๋วยเตี๋ยวครับผม
แซ่บครับผม
แซ่บๆมือสงกรานต์ครับผม
แซ่บมือสงกรานต์
ทางทางผุนพอหน่อยยิ้มก่อยงัวครับผม
โอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวน้ำมีได้แล้วพี่น้องเอ้ย
นั่งอ้ามตามด้วยคนนี้
ยิ้มก้อยโง่
คนละมุ่งละแก่ได้พี่น้อง
นี่ครับแม่แม่กับน้องพ่อยก็อยู่นี่ฟังท่านี่กับแม่ปางครับผม นี่ครับผมพร้อมหนาพร้อมตาครอบครัวครับผม
ของครอบครัวยี่สิบบาท
อันนี้เป็นพ่ออันนี้เป็นแม่อันนี้เป็นลูกครับผม ขาดผู้หนึ่งเนาะครับเนาะ ขาดลูกไส้ไงครับผม
มีตัวรถ
อ๋อ ลูกไส้ไงน้องเจมส์เฮาบ่ได้มาครับ แต่ว่าก็มีน้องจอมครับผม นี่ โอ้ฮอนเด นี่ครับน่าจะเป็นรถพรุ่นกับแม่ตู้แล้วครับผม มาตั้งแต่สารคามครับผม มาเล่นน้ำลูกครับผมมากินก๋วยเตี๋ยวฝีมือกะทิหน่อยครับ อย่างสิ่งเลยครับ ไหนมาแล้วครับผม
สวัสดีครับพี่รุ่นครับพี่สันมาหน่อยโอ้ พี่รถจะว่า ไกลไกลหมือนี้น้อง
มาจากน้องกรุงศรีบอกพ่อรุ่น
แอนแอนไป
จ้าวันนี้จะเอาโน้ตบุ๊กไปให้น้องทัด
อ๋อ
อยู่หน้องกรุงศรีเขาก็มาหอด
สวัสดีพ่อหน่อย
วัดดีพ่อรุ่นแม่ตู้ โอ้ห่อนบ่พ่อรุ่น
ฮ้อนค่ะ
ทางที่เรียกมือ
แดดแล้วทั้งแดดทั้งห่อน หาเช้ามีแห้งก่อนพ่อรุ่นมันไปเข้าห่มก่อน
เอาปลาสลิดมาให้พ่อหน่อย
โอ้ได้ปลามานำบ่แม่ตู้ ของโฮมกัน
ปลาของฝากจากพ่อรุ่นครับผม
เฮ็ดจังไดบัด พี่น้อง
ปลาคอตัวใหญ่ครับ
ปลาคอนอนรับพี่น้อง ของฝากจากพ่อรุ่นแม่ตู้ครับพี่น้องอู้ปลาคอตัวบักงามเลย
งามดีเลย
สุดยอดสุดยอด
ปลาปลานิ่มบ่ครับ
อันนี้ปลานิลครับ อันนี้ปลาสลิด หลายได้พี่น้องอยู่สูง เอากระมังมาใหญ่มาเทเลย แต่ได้มักตะแห้งพอดีช่วงมันแดดนี่
นี่ครับวันนี้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยของแม่ตู้ครับผม ไม่กินก๋วยเตี๋ยวฝีมือกะทิหน่อยครับ
เคยบ่
โอ้ของพี่หวยตอน
พ่อเส้นยังค่ะ
พอเส้นเล็กก็ได้ไม่ใช่
รุ่นเอาเส้นเล็ก
เส้นเล็ก
กินเหรอสิกินกับแม่สองคนสิลูก
ตามกินกับต่ำไม่ถูกครับ
เออ
ใต้
กินทุกคนอะไร
บ่หมูแม่ปลา
ไปเดี๋ยวผู้ไทย
ของแม่อันเต้นทั่วหลายเติบได้ไอ้ไม่มัน
เนี่ยเดี๋ยวเคยทองได้ไหมตัว
บ่ว่าดิติ
ว่าทำมาเส้นเล็กครับผม
อันนี้น้ำยังก่อนนี่
น้ำส้มไหมตัว
น้ำซอส
ซอส
ซอสซอสปรุงรส
ซอสพริกครับ
ซอสพริกเออ
จังน้อยๆเนาะ
บักพริกเผ็ดได้พ่อรุ่น
หือง่ายของแท้ต้น
เผ็ดมากค่ะ
บักพริกเผ็ดได้ครับ
โอ้ยมันส่งหน่อยเลยคือบ่เข้มตัวกินสิกินจานจังหน่อยนี่แม่
นี่รุ่นนี้อย่าใส่หลายใส่หลาย
เมื่อเขาไม่ตัวนี่เป็นปรุงแบบแบบเบาๆครับผม
นี่มันน้ำตาล
น้ำตาลครับผม
น้ำตาลนี่ก็สีฟันหวานจังหน่อย
ขี่รถผ่านมาโอ้ยหอมมือมวย
นั่นหอดเทนอว่าเทนั่นหอดเทนอว่าเท
นี่ที่ว่าเรียนรถไกลเติบนึงอยู่ซีมเข้มจังหน่อย
พ่อรุ่นปรุงมันจะแซ่บขนาดนี้ครับ
เคียดซีมเข้มจังหน่อยตัวหลูมันจังแซ่บ
เครื่องเครื่องปรุงต้องถึงเนาะพ่อรุ่น
แม่นแม่นสีจิตจัดจิตจัดจังหน่อยนี่
ห่อนได้พ่อเราไม่ได้
ฮ้อนแล้ว
มาเด้อพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำพ่อรุ่นแม่ตู้เด้อครับ
ตัวนี้สงสัยที่บ่เป็น
พิเศษ
แปดสิบบาทมันบอกว่าเป็นธรรมดามันน่ะ
หอยปานนั่นบอกพ่อรุ่น
เอาได้ไปตัวครับผม
มาเด้อจ้ะมากินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวซิมมันก่อน
ห่อนได้ไหมตัว
โอ้โอเคแซ่บ
หอมบ่ไหมตัว
แซ่บ
แซ่บแซ่บผมกินเย็นกันอือหือ
ห่อนบ่พ่อ
แซ่บพี่น้องมามากินน้ำกัน
ผู้เห็นบ่ล่ะกันยังเตี้ย
โอ้ยแม่บ่อยากผักเพิ่นเอาเป็นน้ำตกจ้ะ
เนี่ยแต่มื้อเช้านี่ตีน้องใจ
มื้อนี้สงกรานต์พ่อรุ่น น้ำมาสมน้ำเลย
ครับเอออายุขวัญยืน
ปากกับห้อง
อายุมันขวัญยืนสุขุสุขคน
อ้าวผู้หดก็ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ลูกหลานก็อยู่ดีมีแห้งเด้อ
สาธุ
อ่ะขอให้คุณอยู่ดีไม่แห้งเด้อได้กินเหล้าละ
กินเบียร์เนี่ยบ่ได้ว่านี่
บ่เห็นนะยัง
อยู่ดีมีแห้ง
กินเบียร์ก็ได้ดอกเนาะพ่อรุ่นลูกบ่ให้กินเหล้าให้กินเบียร์เอา
กินเบียร์เนาะบ่น้อยเนาะ
แม่น
ปลาสันๆเล็กๆน้อย
นี่ก็คือขอฝากมันไก่แข็งแรง
ไปร้านไว้ไว้
ได้ร้านไว้อันอยากได้
ขอให้แม่ปางเศร้าปวดหลังครับ
อยากได้อันนั้นล่ะ
ๆค่อยว่าให้ลูกดีหลานไว้เด้อว่าเจ้
ดำหัวอี
พ่อได้อุ้มพ่อได้
รับก็ให้ได้ลูกได้เต้าเด้อลูกหลาน
ได้รู้เลยก็มีได้หลาน
ดีมีแห้งสุกคนละ
ดีมีแห้งทุกคนละ
ส่งน้ำพี่น้องส่งน้ำมือนี่ เต้ามาส่งน้ำเถอะ
ร่ำรวยเนาะ ก็เก็บจะได้ควบไข่ใหญ่มีเด้อผู้ใดมาส่งน้ำให้มันสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนนั่นล่ะ
เงินหาคำก็มันมันมัน
รวยหาอยู่หากิน
พ่อแม่ได้อาศัยตัวเนาะ หลานหน่อยได้มาไว
เด้อเอาเอาลูกเบอร์มาจังน้อยมาตับไม่พอลูกมาจังน้อย
เอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อ
อยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญลูกครับสมความมุ่งมา่ปรารถนา
เอาอยู่ดีไม่แห้ง มันปีนี้ล่ะเอา
มันแท้หกหกมันแท้
เมื่อปีนี้เศร้าเลยเนาะ
พอจบ
จังน้อยพออินเราก็สิไปเขาอาสมเล่าหุ่นน่ะเขาเห็นไว้เออ
การไทยเนี่ยอยู่ดีมีแห้งคือเดียว
เอาอีนี่กะ ลูกไข่ไว้ไว้เออ
เอาดีเด้อหมดละมา
เตี้ย
โอ้น้องจอมบ่ฮะน้องจอมเนี่ยเด็ก
อ้าวอยู่ดีแห้งเด้อ
ต้องก็เลยเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตุ้มลูกตุ้มหลานเด้อแม่เด้อโรคไฟไข้เจ็บก็มันดีมันส่วงสิ
เอาโคตรกันหน่อยที่ไหน
วันนี้
อ้าว
ภาพร่างกายแข็งแรงเด้อลูกหลานค่ะ
ถูกเอา
เจ็บคัดเออเศร้า
เอาเออ
น้อยก็คือเดี๋ยวอยู่เป็นลมโพลมใส่ให้ลูกให้หลาน น้องน้องเป็นเด้อ
แม็กก็อยู่ดีมีแห้งเด้อเอาให้เจริญรุ่งเรืองสุขคนละ
ได้ลูกเคยไว้ไว้
สาธุ
หมอหมอขอนแก่น
ดาราซองเราคนก็ว่างได้มาวัดน้ำมือนี่
เทื่อละน้อยเทื่อละน้อย
เจ้าเป็นนายตัว
น้องน้องพลอยเรียนปีเลยแล้วก่อน
ให้นายโจร
ปีสาม
โอ้เรียนปีสาม
เรียนเฝ้าทำงานเฝ้าจบตัว
เรียนจบตลอด
หาเงินหาลูกเคยให้
การทำงาน
ก็พอ
เจ้าเป็นนาย
หาง่ายอยู่ดอกนะ หาเงินหาทองลำด้วยจะเป็นเจ้าเป็นนายเด้อ
ว่ายกำลังว่าจะฝากคลิปน้องจอมแต่ก็มาหมู่อยู่เนาะ
เจ้าเป็นนาย
เอาหัวหน้านี่เขามา
น้ำลามา
เออสองพ่อ เอาสองมาชุดแล้วยังจงแล้วพ่อน้องไปได้
เออเห็นกันเนาะเห็นกันบ่ตั้งการเรียนเนาะล่ะ
โชคดีมีแห้ง ตู้ซักเครื่องซักผ้าไหม
เจ้าเป็นนาย
เอาอีงานเด็ก
อาใส่มาต่อคิวครับ
เอาใส่ก็สิเป็นผู้เฒ่าบ่
ทำงานจะเลื่อนลงเลี้ยงเลี้ยงต่อก็ให้จบให้
เจอเรียนแล้วจบเด้อล่ะเด้อได้เป็นสั่งเป็นเพลเด้อเรียนสั่งยนต์เอาให้อยู่ดีมีแห้งเจริญรุ่งเรืองหลานเด้
ใจ
จบแล้วบ่
ฮะ
เอาให้พ่อ
ทุกคนแล้วบ่ ใช่เฮ้อพอรุ่นบ่เฮ้อพอ
พอรุ่นครับพอรุ่นครับโชว์ไปให้เรียกพอรุ่น
เอาให้พอรุ่นเลยให้พอน
พ่อน้อยก็ได้ไว้
เอาเอา
พี่น้องก็ให้อยู่ดีไม่แห้ง
ครับวันนี้มันก็ เป็นมื้อสันวันดีครับเป็นหน้าเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ก็ว่าแม่นเนาะครับขอ
อยู่ดีมีแฮง
แล้วได้วดเธอประตูไม่รู้สักแล้วสถานการณ์ว่าจารย์
อ้าวแม่ก็ให้เจ้าคือกันเด้อ
แม่ตู้ไง
เอาสู่มานั่งมา
มีแห้งกันเด้อแม่ตู้
พ่อน้อยปิดจิบคนนี้
ติดที่สองให้คนแม่ตู้จังหวะ
โอ้ขอนไปหาเขาวงครับ
เออ
อยู่ดีมีแฮง
กายแข็งแรง
เอาก็มือหาเก็บผ้า
เมียน
กิจการนั้น
ป้าห้องเราเด้หนูก้อยเอ้ย
ว่ามันโต๊ะก้อนหนึ่งไปเก็บ
ทำไมผู้ใดเก็บผ้าเด็ดขาด
ห้ามเด็ดขาด
โอ้ยเปียกเลยติ
อ้าวคนรุ่นก็อยู่ดีไม่แห้งแล้วพอเอ้ยตุ่มลูกตุ่มหลานเฮาบัดที่นี่เอาแม่ตู้ก็ให้อยู่ดีไม่แห้งร่างกาย
ปางเก็บแข็งเก็บขาไข่ช่วงเศร้าเด้อแม่ปางสาธุ
ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับผมก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนละครับ
ปีใหม่เด้อพี่น้อง
ถือว่าปีใหม่ไทยเฮาละครับก็ขอบคุณพี่น้องเด้อครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ